สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ มาบอกเล่าบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคย ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสา ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย ได้นำเรือท้องแบนอลูมิเนียม ทำการรับส่งประชาชนที่มีความจำเป็นต้องเดินทาง พร้อมนำน้ำดื่มและกล่องอาหารนะคะ มอบให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ณ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจการปฏิบัติในการผ่อนคลาย และใช้มาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โดยลงพื้นที่กันไปที่ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ตลาด ศูนย์การค้า สถานที่จัดนิทรรศการนะคะ ซึ่งผลการประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ดี ทั้งนี้ผู้ประกอบการกิจการร้านค้าส่วนใหญ่ ต่างก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ